อนันตปัจชเยอปฏิเทเทนาอปัจฉิยาอปฏิเทเทคืออปัตติโทอปฏิคืนคืนคืน เสร็จแล้วก็โปย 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 อะไร เสร็จแล้วก็ปล่อยเซ
กินอะไรครับ
อิ่มท้องมั้ย EP 18
20แล้ว18ผ่านมาแล้ว
ก๋วยเตี๋ยว
18โคราช
ก๋วยเตี๋ยวแถวบ้านก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวแถวบ้าน
ชื่อร้านอะไร ก๋วยเตี๋ยวฮัก
ฮัก ก๋วยเตี๋ยวยักษ์ตัวเขียว สั่งเส้นอะไรไป
หมี่แห้ง
มีแห้ง
ต้อง signature ต้องหมี่แห้ง
และถึงจะผ่านได้ไหมเรากูกินน้ำเอง เดี๋ยวรอดูว่าจะเด็ดแค่ไหนคนเยอะมาก
คนเยอะมากไม่เคยกิน
เต็ม
น่าจะเด็ด นี่
อยู่ใกล้ที่ซักผ้า
location รอแฟน
อบรีด wash
ถ้าเด็ดก็ ร้านประจำแน่นอนร้านประจำ
ใกล้ๆ ปากซอยมี2ร้านครับข้างในก็มีอีกร้านหนึ่ง
อันนั้นมันร้านแฟรนไชส์กัน
เวียน อ๋อ
กินไหนก็ได้
ไม่ใช่เราลองชิมร้านนี้ร้านนี้ดูท่าทางแล้ว น่าจะได้ อ๋อมีน้ำตกน้ำใสด้วยนะ
เราจะได้แบบน้ำอะไรอ๋อเรายังไม่เขียน
น่าจะ
น้ำตกเลย
น้ำตกคิดว่าเนื้อน้ำตกแล้วรอดูกันโอ้ตอนนี้มาเสิร์ฟแล้วครับอันนี้เนื้อ น้ำตก บะหมี่เนื้อน้ำตก
มีแห้ง
หมี่แห้งเนื้อเหมือนกัน มีซุปด้วยแต่แซ่บแต่ว่า
รู้ว่า มาม่าน่าจะ
ใช่แล้ว แล้วพี่ออมเขาจะปรุง
ซิมเบิง
ลองชิมก่อนค่อยปรุงของมึงชิมไม่ได้ของมึงต้องปรุง
กินได้
ไง ลองดู
อร่อย
ใกล้บ้าน
กินได้ทุกวัน
นึกว่าเคยมากินแล้วนะ
ไม่เคยออกบ้าน
ไม่มันอยู่ใกล้ๆไงขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาซื้ออะไรอย่างเงี้ย
วิ่งมาได้
เออ ชิม
ดูครับ อันนี้เป็นน้ำ
ทำไมกูไม่มีช้อน ดูครับ
เป็นน้ำเป็นน้ำ ซบเข้าไป สูบมา แซ่บบอ
แซ่บ กินไหมกินไหม
ซิมเบิง แกะเลยแกะเลย
เอาไหน
อันไหนก็ได้เอาเล็ก
ชีวิตไม่เหมือนใคร
เอาเล็ก
เอออันนี้แซ่บ เอาเลย
อนุญาตแดกก่อนนะ
ใส่อะไร
ปรุงไหม มีสูตรปรุงไหม
พริกอย่างเดียวผม ส่วนใหญ่ก็จะใส่หมดเลย
แล้วแชร์สูตรปรุงเตี๋ยว
ใส่ไปแล้ว ผมพริกอย่างเดียว สูตรผมกับถั่วนิดหน่อย นี่
สองช้อนเหรอ
แค่นี้พอเดี๋ยวใส่
ใช่
มีถั่วมีถั่วไหม
ส่วนเพิ่มความมันเหรอ
ใช่
เพิ่ม texture
มีถั่วจะหมดแล้วไปเอาอันอื่นได้
เออ
แค่นี้พอครับผมกินแบบเด็กน้อย
ไม่ตัดส้มใช่ไหมน้ำปลาไม่ต้อง
ไหนดูดิคนกินเป็น
ไม่มี
<laughs> เอาของมึงอะเออยกไปเลย ลงไว้ใกล้แล้วมันจะเหี่ย ตั้ง
พริกสอง แต่ถ้าตอนเย็นจะพริกสาม อันนี้มื้อแรกพริกสอง
ใช่ไม่เสียบท้องเกิน
น้ำตาลหนึ่ง ส้มสอง
ตอนนี้หมดละไปเอา
ไม่ก็พอดีเดี๋ยวไม่
เทหมดเลย แล้วคุเลงคุเลงใส่น้ำนิดหน่อยคลุกคลิก
สีชา
สีชานะ น้ำปลาสักหน่อย
ปลานิดนึงปาด
ใส่ทุกอย่าง โอ้โหชอกก็ชอก
ปาด ปาดไม่ใส่เยอะ
สูตรใครสูตรมัน
นี่แหละ
อันนี้คือสูตรเตี๋ยว
สูตรแห้ง
หมดเลย
อร่อยจริง
แซ่บๆสดๆ ลองชิม
A few moments later.
ครับวันนี้
อร่อย อร่อยมาก
เดี๋ยวมาเผ็ดจากปากก็รู้ใส่พริกแม่งไม่ดู ตัวเอง
ไม่แต่เผ็ดอันนี้อร่อยคือเผ็ดรส
เออมันเผ็ดแซ่บเลยมันไม่ได้เผ็ด กินไม่ได้
ช่วงหลังๆแก่แล้วไม่ค่อยอยากกิน
แล้วแสบท้อง โอ้เลี่ยน เดี๋ยวน้ำซุปสดสดยกถ้วยโชว์เลยโซ คนจีน
เกรงใจเขา
อีก สไตล์เจ๊ก เรารอดูว่าจะหมดกี่บาท โดนไป140 บาทเอง
แคบหมูด้วย
ใช่ ว่าอันนั้น65แค่หมู10 บาท
แต่ดีมากเลยนะเพราะว่า มีที่จอดรถด้วยนะ
เออโคตรเยอะ
ร้อยจอดนี่ก็ได้
ใช่ครับเดี๋ยวเรามากิน ร้านหัก ไปละ
โรงแรมเหมือน
สวัสดีครับ
โรงแรม